สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมครับ วันนี้พามาดูรถดั้มแล้วก็รถแบคโฮ นะรถดั้มออกไปแล้ว ฟูโซ่ครับไอ้หลง โกเบ เอช เค สองร้อยครับ ตัวนี้ ระหว่างรอรถดั้ม โอ้อีกคัน เห็นแต่บูม น่าจะเป็นตัวแคทครับ เดี๋ยวเรารอรถดั้มมา ครับ โอ้ ดูครับ แคทขึ้นเนินไปด้านบนละ โกยดินครับ โกยดิน นี่ผมซูมไกลเลยครับเนี่ย <laughs> ระยะซูมนี่ได้แค่นี้ครับ อยู่คนละฟากเลย ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรมั้ง มาแล้วครับพระเอกของเรา ไอ้หลงครับ มิซูบิชิฟูโซ นี่ รุ่นนี้เขาบอกว่าหัวปลาดุกนะครับ หน้าปลาดุก ดูครับ งานดินกินขาดครับ สิบ สปีด สวยครับมุมนี้ เราเห็นทั้งสามคันเลยครับ นะซูมไปประมาณนี้ รุ่นใหญ่ครับ ปุ้งกี่ใหญ่ ตัวนี้จะใช้เครื่องยนต์ของฮีโน่ครับ สี่สูบครับ ขวัญใจเท่าแก่เลย นี่เทอร์โบชาร์จ ตัว โกเบครับ เอส เค สองร้อย รถขุดสีฟ้าครับ ประหยัดน้ำมัน บุ้งกี บุ้งกีน่าจะ ศูนย์จุดเก้า ครับ ศูนย์จุดเก้า คิว เกือบหนึ่งคิวครับ ถ้าตักแบบนี้เนี่ย พูนพูนล้นล้น เกินคิวแน่นอน ให้ดูการทำงานไปเรื่อยครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ นะอีกคันมารอคิวแล้วครับกำลังวิ่งมา น่าจะวิ่งอยู่สองคันครับ นะรถบรรทุกสิบล้อ นะผมดูอีกคันนะอีกคันมาฝั่งนี้ครับเหมือนกันเลยครับ รุ่นเดียวกันโอ้เต็มละ ไม่ได้นับตักเลย <laughs> โอ้ครับนะ ดูเขาออกตัวเมื่อกี้นี่ อืม ครับออกตัวไปแล้วคันนี้ก็ถอยเข้ามา ชูคอรอเลยครับ เดี๋ยวนี่ โอ้วันนี้ครับเหมือน ฝนจะตกครับ ท้องฟ้านี่ครึ้มเลย แสงกระจายแบบนี้ครับ จะออกครึ้มครึ้ม เมื่อคืนก็ฝนตกด้วย เอาใจสายโจกครับวันนี้ครับกับสายรถดำครับตัวใหญ่ทั้งสองเลย ตัวนี้ SK สองร้อย กับตัวสิบล้อครับ มิซูฟูโซ แม่ไม่ต้องนับตักกันเลยทีเดียว นะรอฟังสัญญาณ จากแบคโฮอย่างเดียวครับเวลาออกตัว เวลาที่ เต็มแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ หากใครสนใจรถขุดนะครับซื้อไว้ใช้งานครับ ผมมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำ เป็นตัว KATO ครับ รถขุดสัญชาติญี่ปุ่น นะ ตอนนี้ก็มีจำหน่ายแล้วครับเป็นตัวใหญ่ครับยี่สิบเอ็ดตัน นะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมจะวางไว้ใต้คลิปนะครับ ซื้อตัวนี้ ราคาอยู่ที่สามล้าน เก้าครับ แต่ถ้าท่านใดซื้อเงินสดครับ รับสิทธิพิเศษครับลดทันที สองแสน บาทครับจำกัดเพียงยี่สิบคันเท่านั้นKATOครับ รถขุดสัญชาติญี่ปุ่น กลับมาผงาดอีกครั้งหนึ่งครับในรอบยี่สิบปีนะห่างหายไปนานครับ มั่นใจ ทั้งอะไหล่และการบริการนะ มีศูนย์บริการไว้รองรับ ทั้ง สิบเจ็ด แห่งครับ นะมีรถ mobile ที่จะ service นะครับ ออกไป service ถึงที่เลย โอ้ ดูเจ้าแคท นะ เล่นเนินหินเนินดินอยู่ฝั่งนู้น อืม อ่ะไต่ไปนู่นแล้วครับ นะดูด้านหลัง ไฟกระพริบครับ หลายคนชอบดูบั้นท้ายครับ บั้นท้ายแมคโครรุ่นนี้ โกเบครับ มีไฟกระพริบ ส่วนตัวแคทไม่มี ดูไปก็เพลินครับเป็นไฟ บอกสัญญาณ ด้านหลังครับ จะได้ รู้ แล้วก็ เพื่อความปลอดภัยครับของคนที่อยู่ใกล้ๆว่ารถขุด สถานะกำลังทำงานอยู่ครับนะ โกยเข้าไปครับ อืม นะอีกคันก็ไม่ยอมครับ ลงมาละผิวเหลือเกินดูโอ้ เดี๋ยวให้ดูรอบสุดท้ายครับก่อนกลับ เดี๋ยววันหลังผมจัดคลิปมุมสูงสวยๆมาฝากนะครับ เอาใจสายรถขุดสีฟ้าตัวนี้ กับตัว โกเบโก้ เอส เค ครับสองร้อย ตัวนี้เลย มาตรฐานครับตัวใหญ่เลย โอ้ดู อืมปั่นแท็กแล้ว โอ้ติดลมหรือเปล่าครับ ติดลมทรายครับ โอ้ติดทราย ไอ้หลงติดทรายครับ อืม อยู่ด้านหลังครับติดทรายครับ